Hello น้องมีอา Hello ทำอะไรน้องมีอา มีอาเรากินอะไรอะ มีอากิน sticky rice นะคะ กินข้าวเหนียวนั่นเองนะคะทุกคน มีอา มีอากินข้าวเหนียวไหม กินข้าวเหนียวไหม มีอา มีอากินข้าวเหนียวไหม นี่ข้าวเหนียว จะกินแล้ววะ จะกินแล้ววะเอ้ยรอมามีก่อนจี ต้องทำยังไงจะได้กินคะ ต้องทำยังไงถึงได้กินคะ ขอมามีสิคะ ขอ อะมัมมัม เฮ้ย มากินข้าวเหนียวทุกคนติดเนี่ย นั่นนั่นนั่น ข้าวเหนียวติดเหงือกนั่น ข้าวเหนียวติดแล้วทุกคน อร่อยไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะ เอาอีก อ่าโอเค ขอมามีก่อน ขอมามีได้กินนะขอ โอเคค่ะ ไหนดูสิ ไหนดูสิเดี๋ยวดิ เฮ้ยเป็นเป็นงูอะฉกอะอะฉกมามีอะเป็นงู กินข้าวเหนียวค่ะ มากินข้าวเหนียวกับน้องมีอานะคะทุกคนโอ้ยติดปากทุกคน ข้าวเหนียวติดปากเอาเอาเอา เอาเอามีอา ข้าวเหนียวติดปากทุกคน เป็นไงอร่อยไหม อร่อยมากเลยมีอาบอกเอาอีกคำหนึ่งนะ อีกคำหนึ่งนะ อีกคำหนึ่งนะ อ่ามีอากินข้าวเหนียวนะคะทุกคน อร่อยแล้วอร่อยมากเลยดูสิดูเสียง โอ้ยข้าวเหนียวติดเพดานแล้วบอก <laughs> เอาเอา ทำยังไงอะ ทำยังไงเร็วๆ เอามือจกข้าวเหนียวออกจากปากเร็วๆ เออมีอาตลกออกหมดยัง ออกหมดยัง มาดูข้าวเหนียวติดฟัน ไหนมามีเอาออกให้มา มามีเอาออกให้นะ มาลูกเอามามีมาอะ มามามีเอาข้าวเหนียวออกให้ไหนดู
ไปเขาไปเขาไปเขา
ไหนดูสิ หมดยังดูดหมดยัง
เดี๋ยวให้ใส่ถุงแล้วเจ็บ
เอา มันจะเอาออกมาเอาออกไม่ได้
อ่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
อ่ะหนูกินน้ำก่อนลูก ออกหมดยังคะลูก <laughs> อยู่ไม่เป็นสุขแล้วทุกคนตอนนี้ข้าวเหนียวติดฟัน ข้าวเหนียวติดเหงือก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวออกจากฟันมีอาก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายยังลูกบ๊ายบาย หมดแล้วโอเคข้าวเหนียวหลุดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะบ๊ายบาย หมดยัง ยังไม่หมด ดินยาวมากทุกคน